ทำไมมันถึงเลิกยาก แล้วทำไมเราถึงรู้สึกอยากจะหวนกลับไปเล่นมันตลอด มันเป็นเพราะว่าสมองเราเสพติดความหวัง เสพติดความคาดหวังว่าเราจะได้เงินมาแบบง่ายๆ แบบไหน วันนี้มันรู้สึกเหมือนจะได้เนาะ วันนี้รู้สึกดวงดีจัง ไม่ได้เล่นมาตั้งนานละ มันจะได้หรือเปล่า ความรู้สึกแบบนี้แหละ บอกเลยว่าคือความรู้สึกจอมปลอม ระบบเนี่ยมันกำลังหลอกสมองเราอยู่ให้เรารู้สึกมีความหวังอยู่ตลอดเวลา ไอเราก็ดันมาหลอกตัวเองอีกทีนึง ช่วงที่เราเนี่ยออกจากวงจรนี้มาใหม่ๆ เวลาที่เรามีความรู้สึกอยากจะหวนกลับไปเล่นเมื่อไหร่ เราจะมีระบบจัดการตัวเองเลย เราจะวางโทรศัพท์ แล้วเราจะออกไปเดินเล่นที่โล่งๆ 5 นาที 10 นาทีอะไรก็ว่ากันไป แล้วสมองเราอ่ะมันจะผ่อนคลายขึ้น แล้วความอยากเล่นมันจะ drop ลง ใครกำลังเป็นแบบนี้อยู่ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดู วิธีนี้มันถือว่าเป็นส่วนหนึ่งเลยนะที่ทำให้เราเลิกจากมันมาได้ ประสบการณ์เลวร้ายหลาย ๆ อย่างเนี่ยที่มันอยู่ในใจเนี่ย มันเยอะแยะมากมาย กดติดตามไว้แล้วเราจะมาเล่าให้ฟัง